เฉลยแล้วพระเอกช่องเจ็ดคนนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังภาพหวานๆของณเดชน์-ญาญ่าเพื่อนต่างช่องรู้จักกันตอนไหน เป็นทริปสุดหวานที่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับคู่ของณเดชน์และญาญ่าซึ่งทริปนี้ณเดชน์-ญาญ่าไม่ได้ไปแค่2คนเท่านั้น และหนึ่งในผู้ร่วมทริปนี้คือพระเอกจากช่องเจ็ดอย่างหลุยส์ เฮสดาซัน โดยล่าสุด 23 มกราคม 2566 หลุยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักกับณเดชน์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เข้าวงการบันเทิงในเวลาใกล้ๆกัน สำหรับทริปนี้ก็สนุกดี แต่ไม่กล้าเล่นสกี เพราะกลัวบาดเจ็บ กลับมาถ่ายละครบู๊ไม่ได้ แต่ทริปนี้เป็นช่างภาพให้กับณเดชน์และญาญ่าด้วย เห็นเขาทั้งคู่หวานกันก็ต้องเก็บภาพ มีแฟนคลับทักมาขอดูรูปคู่หวานๆของณเดชน์-ญาญ่ากันเพียบเลย